สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนู แกงหน่อไม้เด้อจ้า แกงหน่อไม้ใส่เห็ด จะเป็นหน่อไม้ที่ยายแววคั่วไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นเห็ด มีเห็ดขอนขาวเนาะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นเห็ดขอนขาวกับเห็ดฟางจ้ะ นี่ก็จะมีผักพ่อค้าตีเมียเด้อพี่น้อง ผักพ่อค้าตีเมีย ผักอีตู่ ผักอีเลิศ ใบชะอมจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำยานางอะ น้ำยานางยายแววปั่นอะ เขียวดีมาก มาจ้า มาแกงหน่อไม้นำยายแวว เอาน้ำยานางใส่เลยจ้ะ แล้วจะใส่พริกเลยเด้อจ้า หอมแดง หอมขาว ตะไคร้ อันนี้ใช้พริกสดจ้ะ เห็ดนี่ก็ใส่ลงไปเลยพี่น้อง เบิดนี่ละ แล้วจะเฮ็ดต่อนหน่อไม้ อย่าตกใจเด้อค่ะ แล้วค่ะ รอน้ำเดือดเด้อค่ะ รอน้ำเดือดเห็ดยุบกันนะพี่น้อง จ้า เห็ดยายแววเริ่มยุบแล้วจ้ะ หม้อเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง ยายแววจะปรุงเครื่องแล้ว ใส่คนอร์ก้อนหนึ่งจ้ะ ใส่ผงชูรสจ้า ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลายเด้อค่ะ วันนี้ยายแววจะใส่น้ำปลาร้ายายแววต้มเองเลยจ้ะ ปลาร้าเป็นตัวแล้วเอาไปต้ม ต้มแล้วก็กรองเอาน้ำมัน สองทัพพีเลยนะพี่น้อง เห็ดสุกแล้วยายแววจะใส่ผักพ่อค้าตีเมียค่ะ เนี่ยเขาเอิ้นผักพ่อค้าตีเมีย ที่เพิ่นเอิ้นผักพ่อค้าตีเมียนี่คือ มีตำนานว่าพ่อค้าเพิ่นไปขายผัก กลับมาเมียแกงผักอันนี้ละสู่กิน บ่เปื่อยจ้ะ หิวข้าวหลายก็เลยตีเมีย จักแม่นบ่แม่นพี่น้อง สุดท้ายท้ายสุดยายแววจะใส่ผักขา ผักอีเลิศ ผักอีตู่จ้ะ ผักอีตู่หรือใบแมงลัก ผักอีเลิศหรือใบชะพลู ผักขาหรือผักชะอมจ้า ใส่ลงไปเลยค่ะ รับรองแซ่บนัว พี่น้อง มันจะบ่เปื่อยค่ะ จะแซ่บแล้วค่ะ น้ำยานางยองขุ่นๆ พี่น้อง มื้อนี้ยายแววบ่มีข้าวเบือเด้อจ้ะ ยายแววจะใส่แป้งข้าวโพดนิดนึง เพื่อให้น้ำแกงมันข้น อร่อยเหมือนกันจ้ะ สุดท้ายท้ายสุดค่ะ เราจะใส่ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงงามบ่พี่น้อง งามงามค่ะ ใส่ลงไปเลย บ่แซ่บฮู้ไว้เนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงหน่อไม้สูตรยายแวว บ่คือไผ แล้วก็บ่มีไผคือ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูหนึ่งเด้อพี่น้อง ยายแววจะเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นจ้า นี่ก็จะเป็นกุ้งกับขิงเนาะพี่น้อง วุ้นเส้นยายแววแช่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ยายแววจะมาปรุงเครื่องนะพี่น้อง สูตรยายแววนี่แบบรวบรัด บ่ต้องเป็นน้ำซุปก็ได้ เฮ็ดแบบนี้ง่าย ใส่ผงปรุงรสจ้ะ ใส่เกลือ ซีอิ๊วขาว น้ำมันงาจ้ะ ยายแววจะใส่น้ำมันงานำ กุ้งอบวุ้นเส้นขาดน้ำมันงาจะบ่แซ่บเด้อพี่น้อง มันบ่หอม ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำยายแววนี่จะเป็น ส่วนมากจะเป็นซีอิ๊วหวาน คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยพี่น้อง มาจ้ะ มาใส่หม้อนำยายแวว ยายแววคลุกวุ้นเส้นแล้วจะเอาโปกในกุ้งนะจ้ะ กุ้งนี่บ่ได้ต้องใส่น้ำนะพี่น้อง เดี๋ยวน้ำกุ้งมันจะออกเอง เพราะเราล้างกุ้งมันมีน้ำอยู่หั่นแล้ว เอาวุ้นที่เราหมักคลุกไว้นะจ๊ะ ไว้ทับข้างบนเลย เนี่ยน้ำมันจะมีอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวเราจะใส่ขิงนะพี่น้อง ใส่ขิงเลยจ้ะ ใส่ขิง ใส่กระเทียมเจียวโรยหน้า กับเปิดไฟปานกลางนะพี่น้อง แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ พอสุกก็จะใส่ขึ้นฉ่ายต้นหอมเลยพี่น้อง ใส่เลยก็ได้หอมดี อบไว้เลยจ้ะ อบเอาไอ้หยังก็วุ้นเส้นนุ่มกะสุกแล้วจ้ะกุ้ง พี่น้องจ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ สุกแล้วค่ะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ สูตรยายแววค่ะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ เนี่ย เส้นเหนียวนุ่มดีพี่น้อง จ้า กินข้าวนำยายแวว แกงหน่อไม้จ้ะ นี่ก็จะเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้อง สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววจ้ะ มัดละ 20 บาทนะคะ มัด
ของอึดมันซั่นน่ะ
ของอึด หน้านี่อึด
เราจะได้ประมัด น่าจะโคก
ผักเกิดธรรมชาติเด้อจ้า เทิงดอย ใส่ไข่มดแดงพร้อม ผักข่าตีนเมีย แบบครั้งแรกของรอบปีนี้ กำลังมี พอดียายแววไปห้วยก่ำมา ก็เลยแวะตลาดห้วยก่ำจ้ะ ตลาดบ้านเฮาบ่ทันมีจ้ะ กุ้งอบวุ้นเส้น มานะจ้า เอฟซี สุผู้สุคน มากินข้าวนำยายแวว เห็ดฟางขนมจ้ะ กินหลายๆ อากาศร้อนๆ มื้อนี้ เนี่ยเอาอ่อนสุดแล้วนี่น่ะ สั่น สงกรานต์ผ่านไปแล้วพี่น้อง คงสิบ่มีไผมาดำหัวแล้วเนาะ
หมดแล้ว
ยายดา ยายพา ยายวันมาเด้อ ช่วงสงกรานต์ยาก บ่ได้มีเวลาเฮ็ดกิน เฮ็ดแล่นใต้แล่นเหนืออยู่ เมื่อวานพากันไปเที่ยวสวนน้ำพี่น้อง บ่ได้ถ่ายคลิปดอก เขาเปิดเพลงสนั่นพันพื้น ของพี่ซี่แซ่บอยู่เนาะ ลูกสาวกุกโทรมาหาติมื้อเช้านี่ ยายวัน บ่ได้กินโดนแล้ว แกงหน่อไม้แซ่บอยู่ คลิปนี้ขอเน้นกินเลยพี่น้อง ทวดแฮงบ่บอก บ่มีหยังเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อ ปีใหม่น่ะ อวยพรลูกหลานทางปีใหม่ก็ได้ ทางนี้ก็ได้หรอ ปีใหม่เมืองมาแล้ว มาฮอดแล้ว เว้าหยอกแค่ อ่ะ คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ